โอ้ กระเพาะมันเสียใส่มัน โอ้โห เพีย ปลาค่อ สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน มื้อนี้เอาของแซ่บมาต้อนพี่น้องละ มื้อนี้ โบ้ย ปลาค้อนาพี่น้อง ปลาค้อนาโตประมาณ 7-8 ขีด พุ้นน่ะ โตยังใหญ่เลย ต้มใส่ใบบักขามอ่อน ใส่บักกอกเนี่ย โอ้ หลายอย่าง ได้ต้มแบบหอมๆ แซ่บๆ สมุนไพร ต้มแบบบ้านนอกคือเฮาแต่ก่อนนะ ใส่บักกอกมันก็สิแซ่บนะ ปลาค้อนาพี่น้อง ของแซ่บของนัว มา มา บ่หลาย เอามาโซ้ยแซ่บๆ นัวๆ นำกันเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดกำลังสิกินข้าวอยู่ หามาโซ้ยพร้อมกันนัวๆ เลยพี่น้องเอ้ย มา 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 บ่เว้าหลาย มาโซ้ย แจ่ว แจ่วพริกผง โอ้ ใส่ใบกะเพราโรยหน้าพร้อมพี่น้อง มาลงปลาค่อใหญ่แซ่บๆ ลงกันนี่ บ่ ฮ้อนอยู่เด้นี่พี่น้องเอ้ย อื้อหือ เนื้อโคตรหวาน อื้อหือ นัว เนื้อหวานดีดีปลาค่อ อ๋อ โอ้นะ เนื้อ โอ้ย เนื้อ เน้นๆ เลยเนื้อ ปลาแดกถ้วยเก่า ใส่ใบมะขามอ่อนหอม ใส่มะเขือเทศพร้อม ส้มหอมหอม ใบกะเพรายังหอมอ่ะ หม่องมักมันอยู่ข้างล่างพี้ล่ะน้อง พี่น้อง หม่องแซ่บมัน หม่องแซ่บมันอยู่ข้างใต้ล่ะ ไส้มันล่ะหม่องแซ่บ ยำถืกใบบักขามอ่อนนะ โคตรนัว โอ้ คักอีหลี บอกเลย คักอีหลี เบิ่งแค่ลำไส้มันเนี่ย มันกินกับผู้เฒ่านี่บ่ได้กินเด้อ ไส้มัน โอ้ เด็กน้อยบ่กินดอก เพี้ยไส้มัน ดึงออกมา โอ้โห ไส้ ฮ้อนพี่น้องเอ้ย โอ้โห โอ้ย ฮ้อน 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 ยังนุ่ม ก้างก็หลายเลยพี่น้องเอ้ย เก็บก้างเก็บหยังออกดีๆ เพี้ย โอ้ กระเพาะมันเพี้ยไส้มัน โอ้โห แซ่บ โคตรมันอ่ะ ไส้มัน น้ำซุปโคตรนัว โบ้ แมงวันก็เลยตอมดีเป็นจั่งใด โอ้โห ก้างเด้อ เก็บออกดีๆ เด้อ ก้างหลาย ซดฮ้อนๆ มีแฮงดีเนาะ โบ้ สะใจ โอ้โห หวานเจี๊ยบ